กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HitDee Studio สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง HOWL หรือคืนหอน คำเตือนนะครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อหาส่วนใหญ่ของหนังเรื่อง HOWL นะครับ สำหรับถ้าใครเคยดูแล้ว หรือว่าอยากเก็บไว้ไปดูเอง ก็สามารถปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ผมขอท่านละหนึ่งไลค์นะครับ และกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง HitDee Studio เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ แล้วไปฟังสปอยกัน เมื่อเปิดเรื่องมานะครับ เราก็ได้พบกับพ่อหนุ่มคนหนึ่งนะครับ เขามีชื่อว่าโจ ซึ่งโจนะครับเขาทำงานเป็นพนักงานบนรถไฟนะครับ และในคืนนั้นนะครับ ระหว่างที่โจกำลังเลิกงาน และหัวหน้าของเขานะครับ ก็ได้สั่งให้เขาไปทำงานแทนพนักงานที่ลาหยุดภายในวันนี้นะครับ และโจเองนะครับก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเขาได้เลยนะครับ แต่เขาเหมือนจะดีหน่อยนะครับ เมื่อรถไฟที่จะออกในรอบนี้นะครับ เขาจะได้เดินทางร่วมกับเอเลนนะครับ สาวที่เขาแอบชอบอยู่นั่นเอง ด้วยรถไฟรอบนี้นะครับ จะเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้ ก็จะมีผู้โดยสารอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โจเองนะครับก็ได้ทำหน้าที่ของเขาไปนะครับ โดยตรวจเช็คตั๋วของผู้โดยสารทุกคนจนครบ จากนั้นเขาก็ได้เข้ามาพักที่ห้องพักของพนักงาน ต่อมานะครับก็มีเสียงเหมือนกับรถไฟชนเข้ากับอะไรบางอย่าง และทำให้รถไฟนะครับต้องหยุดชะงักกระทันหันกลางป่าที่มืดมิด โจเองนะครับก็ได้รีบเข้าไปแจ้งผู้โดยสารถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้โดยสารนะครับต้องตกอยู่ในสภาวะที่ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ทำให้โจนะครับต้องรีบติดต่อกับคนควบคุมรถไฟว่ามีความคืบหน้าในการซ่อมไปถึงไหนแล้ว แต่พนักงานคนนั้นนะครับก็ไม่มีการตอบรับกลับมาเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้เข้าไปตรวจที่ภายนอกรถไฟ และเขาก็ได้พบกับซากกวางใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ติดอยู่บนรางรถไฟ นั่นจึงเป็นสาเหตุนะครับทำให้รถไฟไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และขณะที่เขากำลังดึงซากกวางออกมานะครับ ก็ได้มีอะไรบางอย่างนะครับ พุ่งมาหาเขาอย่างเร็วเลยนะครับ จากพุ่มไม้ คนในรถไฟเองนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นที่ภายนอก และจากนั้นนะครับ โจก็ได้โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย แต่หน่วยกู้ภัยนะครับ ก็ได้ตอบกลับมาว่า เรื่องในคืนนี้นะครับ มีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายจุด ทำให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างล่าช้า จะต้องรออีกประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วโจเองนะครับ ก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับผู้โดยสาร แล้วทำให้ผู้โดยสารหลายคนเลยนะครับ ไม่พอใจเป็นอย่างมาก จากนั้นนะครับ ก็มีผู้โดยสารคนหนึ่งนะครับ ได้ยื่นข้อเสนอว่าให้ทุกคนเดินไปที่สถานีรถไฟใกล้ๆ ที่อยู่ห่างจากที่นี่เพียงสองไมล์เท่านั้นเอง และทำให้ผู้โดยสารหลายคนเลยนะครับ เห็นด้วยกับเขา ดีกว่าที่ต้องรอความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ ทำให้โจเองนะครับ จำเป็นต้องทำผิดกฎข้อบังคับเลยนะครับ และระหว่างทางนะครับ โจและเอเลนได้ถือไฟฉายนะครับ เดินนำหน้าผู้โดยสารไป จากนั้นนะครับ เขาทั้งสองคนก็ได้พบกับร่างของพนักงานขับรถไฟนะครับ นอนอยู่ที่พุ่มไม้ โจนะครับ ได้บอกกับผู้โดยสารทุกคนนะครับ ให้รีบขึ้นไปบนรถไฟโดยด่วน และในขณะนั้นเองนะครับ มีหญิงชราคนหนึ่งนะครับ วิ่งกลับขึ้นรถไฟช้าเกินไป ทำให้เขานะครับโดนอะไรสักอย่างกัดเข้าที่ขาเข้า แต่ทุกคนนะครับก็ได้ช่วยกันดึงเธอและกลับขึ้นมาบนรถไฟได้ทันนะครับ จากนั้นโจนะครับก็ได้ไปที่ห้องควบคุมของรถไฟเพื่อหาสาเหตุของครั้งนี้ แล้วก็ได้มีผู้มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นะครับเข้ามาช่วยเหลือ และพบว่าเนื่องจากสายน้ำมันนะครับขาดจากการชนที่เกิดขึ้น แล้วต้องรีบซ่อมอย่างด่วนเลยนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไหลออกหมด และจากนั้นนะครับก็มีเสียงโทรศัพท์ของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับดังขึ้น ทุกคนนะครับก็ต่างดีใจกันมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือนะครับ จนเสียงของทุกคนนะครับทำให้เจ้าสิ่งนั้นได้ยิน เลยกระชากสาวคนนั้นนะครับออกไปจากรถไฟเลยนะครับ จากนั้นนะครับสามีของหญิงชราที่โดนกัดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นนะครับเข้ามาในรถไฟได้ ในระหว่างรอความช่วยเหลือนะครับ พวกเขาก็ได้พากันหาอาวุธเพื่อป้องกันตัว พอเวลาผ่านไปนะครับ หญิงชราที่โดนกัดก็เริ่มมีอาการที่ผิดปกติขึ้นมานะครับ เขาเริ่มอ้วกอาเจียน ฟันเริ่มหลุดออกมาทีละซี่นะครับ จากนั้นโจนะครับ ก็สังเกตพบว่ามีผู้โดยสารคนหนึ่งนะครับได้หายไป ซึ่งเขาได้ไปที่ห้องน้ำนะครับ เพื่อตามหาชายอ้วนคนนั้น ชายอ้วนคนนั้นนะครับ ก็เริ่มส่งเสียงร้องนะครับ ซึ่งทำให้เจ้าสิ่งนั้นนะครับ พังหลังคาลงมาแล้วจัดการกับชายอ้วนคนนั้นนะครับ แต่มันไม่หยุดเพียงเท่านั้นนะครับ มันเริ่มพังประตูห้องน้ำเพื่อจะจัดการกับโจนั่นเองนะครับ แล้วเจ้าสิ่งนั้นนะครับ ก็พังประตูออกมาจนได้นะครับ แล้วทำให้ทุกคนนะครับได้เห็นรูปร่างของเจ้าสิ่งนั้น รูปร่างของมันนะครับ ดูคล้ายครึ่งคนครึ่งหมาป่านะครับ จากนั้นนะครับ ทุกคนก็ช่วยกันจัดการกับมนุษย์หมาป่าตนนั้นนะครับ จนสำเร็จ ต่อมานะครับ ผู้โดยสารคนหนึ่งนะครับ เขาได้สังเกตดูหญิงชราคนนั้นนะครับ เหมือนเขากำลังจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า เขาก็เลยได้หยิบอาวุธนะครับ เพื่อเข้าไปจัดการกับเธอ แต่ทุกคนนะครับก็ได้ขัดขวางเขาไว้ แล้วก็ได้จับเขามัดไว้ ต่อมานะครับ ผู้โดยสารที่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์นะครับ ก็ขอเสียสละลงไปซ่อมเครื่องข้างนอกเองนะครับ แต่เขาขอให้อีกคนนะครับ ลงไปเป็นลูกมือเขา และต่อมานะครับ พวกเขาทั้งสองคนนะครับ ก็ได้มุดเข้าไปซ่อมเครื่องยนต์นะครับ แล้วพบกับสายน้ำมันที่ขาดออก ซึ่งขณะที่เขากำลังซ่อมอยู่นะครับ ชายคนที่มาด้วยนะครับ ก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือมาจากในป่า เมื่อเขาได้ยินนะครับ เขาก็ได้เดินตามเสียงนั้นไปนะครับ แล้วก็พบกับหญิงสาวที่โดนดึงออกมาในตอนแรกนะครับ ที่กำลังโดนฝูงหมาป่านะครับรุมกัดกินเธออยู่ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ เขาก็ถูกจัดการเป็นคนต่อไป แล้วต่อมานะครับ ช่างซ่อมนะครับ ก็ได้ซ่อมรถไฟจนเสร็จนะครับ แต่เขานะครับไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าข้างนอกนะครับเต็มไปด้วยฝูงมนุษย์หมาป่าเต็มไปหมด เมื่อโจเห็นว่าช่างรถไฟยังไม่กลับมา แถมกับพบฝูงมนุษย์หมาป่าอยู่ด้านนอก โจเลยได้ตัดสินใจนะครับ ขับรถไฟออกมาในทันที และหลังจากนั้นนะครับ หญิงชราก็เริ่มกลายร่างนะครับ เป็นหมาป่าเต็มตัว จากนั้นเธอก็ได้กัดกินสามีของเธอนะครับ ที่ช่วยเหลือเธอมาตลอด เมื่อจัดการสามีเธอเสร็จนะครับ เธอก็ได้เข้าไปหานักธุรกิจคนหนึ่งนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ โจและเอเลนนะครับ ก็ได้เข้ามาช่วยได้ทัน ผ่านไปได้สักพักนะครับ สายน้ำมันมันก็ดันหลุดออกนะครับ ทำให้รถไฟหยุดชะงักอีกครั้ง และพอถึงตอนนี้นะครับ ฝูงหมาป่าก็ได้เข้ามาในรถไฟจนได้นะครับ และกำลังจะมาทำร้ายพวกเขา นักธุรกิจคนนั้นนะครับ ก็ได้ใช้เหล็กฟาดมาที่โจนะครับ แล้วเขาก็ได้วิ่งหนีไป ฝูงมนุษย์หมาป่านะครับได้ล้อมโจและเอเลนไว้หมดทุกทางเลยนะครับ และจากนั้นนะครับช่างซ่อมนะครับก็ได้โผล่ขึ้นมาพอดี ช่างซ่อมนะครับได้ใช้น้ำมันจุดไฟนะครับเพื่อไล่มนุษย์หมาป่า จากนั้นพวกเขาก็ได้หนีไปนะครับ แต่ช่างซ่อมนะครับไม่สามารถหนีทันนะครับ เลยโดนมนุษย์หมาป่าลากไปกินซะงั้น หลังจากนั้นนะครับพวกโจและเอเลนนะครับก็ได้หนีไปเรื่อยๆนะครับไปตามป่า พอกำลังจะถึงสถานีต่อไปนะครับ แต่โจคิดขึ้นมาได้ว่าฝูงหมาป่าต้องตามเราสองคนมาทันแน่ๆ โจจึงเสียสละตัวเองนะครับเพื่อให้เอเลนหนีไปได้ ต่อมานะครับนักธุรกิจกำลังหาทางหนีอยู่ในป่านะครับทันใดนั้นนะครับเขาก็ได้พบกับโจนะครับที่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าไปแล้ว แล้วโจนะครับก็ได้เข้าไปกัดกินนักธุรกิจคนนั้นนะครับจนตาย แล้วเรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ หากผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังติดใจหรือว่าสงสัยกับเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถไปหาชมเองได้นะครับ และยังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง ห้าจุดสอง คะแนนนะครับ และถ้าหากผู้ชมท่านใดนะครับ ชอบการสปอยของหนังเรื่องนี้ของผมนะครับ ผมก็ขอท่านละหนึ่งไลค์นะครับ และฝากกด Subscribe และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และเจอกันเรื่องต่อไป